สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีกับบรรยากาศเย็นสบายเลยค่ะ เราพามาชมน้ำพุเย็นๆกันค่ะ พ่อบ้านเราทำอะไรทุกคน บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่นะคะ พาทุกคนมาเย็นสบายชมกับน้ำพุน้ำพุจ้า อีพ่อทำอะไร
ทำไมมันไม่เท่ากัน
ไหน เขาถามว่าทำไมมันไม่เท่ากันทุกคน เด้อ เด้อ
สูงต่ำ ต่ำ
นู่นนะ นู่น แอคท่าเลยนะ พ่อแอคท่าทำไม แอคท่าทำไม ทุกคน เราจะให้ดูอะไรด้านหลัง ทุกคนคิดว่าอะไรด้านหลังเรานู่น